ชักชักชัก โอ้โหยังคอยชัก
แม่ เป็นอะไรพ่อแม่
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหปากเบี้ยวไปแล้วแม่
โอ๊ย ใครลูก ใครตีแม่
ฉันเปล่านะแม่
ฮะ บอกมา น้ำค้างบอกเลยไอ้หน้าไหนที่มันตีแม่หน้าไหนค้างไอ้เห็นไหม
ครับครับแม่
เห็นไหมใครตีแม่
แล้วไม้อยู่ที่ใครคนนั้นก็ตีแม่อะ
นั่นนั่นนั่นคนเราเนี่ยถ้ามันตีเนี่ยหลักฐานมันต้องคามือเอ๊ะ แบมือดิ ไม่ดีน้ำค้างอะลูก
ฉันไม่ได้ทำนะแม่
ฉันก็ไม่ตีค้างก็ไม่ตีแล้วใครตีแม่ ไม่รู้ก็แม่ได้ยิน
แม่
อย่าไปพูดให้ใคร
แกน่ะตีตัวเอง
อย่าไปพูดให้ใครฟังนะลูกว่าปีนี้แม่หลงขนาดนี้แล้วถ้าปีนี้หลงขนาดนี้ปีหน้าแม่อาจจะเล่นอุจจาระตัวเองแล้วนะลูก
แม่หลงเลยดิ
อีกครั้ง อย่าไปแตะต้องตัวกู
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
จะขุด
ไอ้
ไอ้เสือก
บอกให้มาเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้โหอะไรอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ย
แม่
นี่มันอะไรกันลูก
แม่ดูสิจ๊ะแม่
มันเป็นอะไรลูกแม่ บอกได้สิลูกเป็นอะไรลูก
เออ ดูแม่ฉัน
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าฉันตอแหลติดใคร
ใครอะลูกหนูไปติดใครมา
เห็นใครแล้วแม่ก็แม่นะสิ
โอ้ยใจหนักใจลูกอันนี้แม่ปลื้ม
แล้วก็สวยติดกันด้วยนะแม่
อย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นมันมีอะไร
แม่จ๋าแม่ดูสิเนี่ย ค้างแต่งตัวอยู่ดีๆกำลังจะไปเที่ยวงานวัดใช่ไหมแม่และค้างที่มันเข้ามามันห้ามไม่ให้ค้างไปค้างก็บอกค้างจะไปมันก็เลยตีค้างมานะแม่
ไอ้ขา
เป็นอย่างนี้ทุกทีแม่ พอเวลาเกิดเรื่องเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที
อะไรนินทาเหรอนินทานินทาระยะเผาขนอะไรเนี่ยครับ
ฉันก็ทำฮะ
นี่ไล่ตีน้องมาทำไมฮะมึงวิ่งไล่กวดตีน้องไปเด็กๆทำทำไมมึงทำน้องทำไม
แม่ฟังฉันก่อนสิ ก็ดูมันสิแม่
ทำไม
วันๆมันทำอะไรที่ไหนเล่าฉันเนี่ยไปทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะแม่ฉันยังต้องกลับมาทำงานบ้านงานช่องอีกมันเป็นสาวเป็นนางเป็นผู้หญิงแท้เลยมือแบตีนแบไม่ทำอะไรเลย
โอ๊ย
แล้ววันหนึ่งถ้ามันมีผัวเนี่ย
ทำไม
ถ้ามันมีผัวเนี่ย
ทำไม
แล้วเขาไม่มาว่าถึงแม่ได้เหรอมันทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย
โอ๊ ยฮะไม่ฮะฮะนี่มึงนี่ปีกกล้าขาแข็งนะนี่มึงแค่หาเงินเลี้ยงครอบครัวนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้มึงกวนนี้ถึงขั้นมาสั่งสอนแม่เหรอเดี๋ยวกูจะบอกพระเดี๋ยวกูจะบอกพระให้ลงโทษมึงอย่างหนักคนอย่างมึงนี่เอาดีไม่ได้มึงนี่นะจริงๆฮะเลี้ยงคนในบ้านไม่เท่าไหร่มึงมานั่งสั่งสอนอ๋อเห็นกูหัวงอกเห็นกูไม่มีแรงออกไปทำงานนอกบ้านมึงเป็นคนทำงนอกบ้านมึงเลยจะชี้หน้าด่าใครในบ้านงั้นเหรอฮะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแม่ นี่แม่หายใจทางไหนเนี่ย โอ้โหแม่พักหายใจก่อนก็ได้แล้วค่อยด่าต่อ
กำลังโมโห
พอแล้วไหมแม่ อย่าพูดมากเกินไปนะ
ทำไม
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะแม่
ทำไมลูก
ฉันถามแกจริงๆเถอะแม่
ไม่ล่ะ
ไม่รำคาญบ้างหรือไง ตื่นเช้ามาทะเลาะกันทุกวี่ทุกวัน อายบ้านคนชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไหม
อายลูกอาย
และที่สำคัญบ้านเราเนี่ยแม่ดูสิ
ทำไมลูก
หมายังเข้าไม่สุดหางเลย ฉันทนไม่ไหวหรอกนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ฟังฉันแม่
แม่ฟังนะ
เลือกเอาก็แล้วกัน ถ้าที่นี่มีไอ้คราม ต้องไม่มีฉันอีน้ำค้าง แต่ถ้ามีฉันอีน้ำค้างต้องไม่มีมันไอ้ค้าง
อีกครั้งนี่มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
หยุด
แม่ดูมันพูดสิ
หยุดเลยครับ มึงน่ะเป็นตัวสร้างปัญหาคนนี้บ้าง แทนที่ที่บ้านจะอยู่กันอย่างสงบ แต่มึงกลับหาแต่เรื่องเข้าบ้านไม่เว้นแต่ละวันทุกวันนี้ไม่ใช่กูไม่คิดนะมึงทำงานหาเงินมาแล้วถึงเวลามึงบวชกูก็ต้องเสียเงินถึงเวลามึงจะมีเมียกูก็ต้องเสียเงินไม่เหมือนน้ำค้าง พระท่านบอกแล้วตั้งแต่มันเกิดมาใหม่ๆต่อไปมันจะได้ดิบได้ดีมีผัวร่ำหัวรวย ถ้ามันมีผัวรวยแม่ก็สบายคนในครอบครัวก็สบาย
แม่
ไอ้ขามึงหยุดมึงไม่ต้องแม่มึงไม่ต้องมาขึ้นเสียงเดี๋ยวก่อนกูเอาไข่อารมณ์ก่อน ขอบพระคุณนะคะ ไม่ได้ค่ะ
เสียใจด้วยนะ มึงก็น่าจะรู้นะว่าแม่เขาเลือกใครนะ
ตบปากมึงให้
เดี๋ยวกูออกไปรับตังค์แป๊บเดียวมึงกูออกไปรับตังค์แป๊บเดียวมึง โผล่เข้าหาเนาะฟังกูให้ดี บ้านหลังเนี้ย เมื่อก่อนนี้กูก็ทำงานนอกบ้านด้วยทำงานในบ้านด้วยกูก็ยังทำมาได้ นับต่อจากนี้ถ้ามันจะไม่มีมึง กูก็ทำได้ ฉะนั้นแล้วไอ้ค้างฟังให้ดี นับต่อจากนี้เป็นต้นไป มึงอย่าได้อยู่บ้านหลังนี้ออกจากบ้านกูไปไป
แม่ แม่
แม่ไล่ออกจากบ้านด้วยความรักลูกไม่เท่ากัน
จัดการให้แล้วนะ
ดูสิครับว่าจะทำยังไง
ฉันรักแม่ที่สุดเลย
มึงออกจากเขตไปเลยค่ะ เพราะมึงมันทำไม่ดี
ใจเย็นนะแม่นะ
นี่ไม่เหมือนน้ำค้าง ลูกกูนี้ สักวันจะได้ขี่ รถเก๋ง
แน่นอนจ้ะแม่
ราศีกระจาง น้ำค้างมันจับ มันไม่ เอากลับมันเอง ไป
แม่
จัดการให้แล้วลูกนะ
แม่เนี่ยดีที่สุดเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องร้องไม่ต้อง อย่าร้อง ไม่ได้ไม่
อีกครั้งกราบลา น้ำตาไหล ผมนี้ก็จะไม่ เคืองแม่ ไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษแก เพราะผมรักแม่ เหมาะเมง แม่เชื่ออีกครั้ง ไม่ฟังคำ คืนอยู่อีกครั้ง ขัดคอ
ก็รู้นี่
ขอลาบ้านเก่า ลาเราก็ เพราะอีกครั้งมันตอแหลเก่ง
ยันเลยยันเลยยันโคมเลยก่อนหาย มึงพูดอย่างนี้กับน้องได้ยังไงล่ะมึงไปบอกน้องตอแหลแล้วคนอื่นเขาได้ยินนะเขาจะหาว่าน้องตอแหลเป็นใครล่ะนี่มึงหลอกด่ากูอยู่นะเนี่ย
ใช่แม่มันด่าแม่ที่อยู่ยอม
แม่ได้ยินลูกไม่ได้ยิน
ชีวิตอีกครั้งฟังเถิดครับทุกคน
ทำไม
ชีวิตอีกครั้งฟังเถิดครับทุกคน
ไม่หรอ
มันคง ไม่พ้น สำเพ็ง
ไป
อยู่กับมันแม่
ออกจากบ้านกูไป ออกไปเดี๋ยวนี้ บ้านกูไม่ต้อนรับมึง แล้วก็ไม่ต้องสมสารกลับไปอีกนะ
เมื่อแม่ไม่ออกจากบ้านเพราะความรักน้องมากกว่าตัวเอง ความรักแม่เดินน้ำตาไหลออกจากบ้าน
ดูสิแม่
ไม่ต้องโมโหแล้วลูก
จะออกจากบ้านอยู่แล้วยังไม่วายที่จะด่าฉันอีก
น่ะมันไปแล้วลูกต่อไปนี้นะไม่มีใครตื่นมาแล้วทำให้น้ำค้างอ่ะก็อารมณ์เสียแล้วนะลูกนะ
วันนี้อารมณ์เสียแล้วแม่แต่จะทำยังไงได้ล่ะจะไปเที่ยวในแต่งตัวซะเต็มที่เลยไม่มีตังค์เลยขอตังค์หน่อยสิ
ไป ค้าง เมื่อวันก่อนแม่ก็เพิ่งไปกู้ตังค์เขามาแล้ววันนี้เอ็งจะให้แม่ไปเอาตังค์ที่ไหนมาให้เอ็งไปเที่ยวนะลูก
แม่ ฉันจะไปเที่ยวทันทีนะฉันไม่มีเงินไปอายก็ตายเลยไม่อายคนอื่นหรือไง
เอางี้
เร็ว
ไปล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวแม่ไปยืมตังค์ยายมีข้างบ้านแล้วเดี๋ยวแม่วิ่งตามเอาไปให้นะ
เร็วๆนะแม่
ไปลูก
เร็วๆนะ
ลูกจะไปเที่ยว
ไม่ต้องโมโห
ฉันจะรอนะ
ขอตังค์แม่
นะลูกนะเดี๋ยวแม่ตามไปลูกนะ
เมื่อไม่มีตังค์เอาไปยืมข้างบ้านมาให้ลูกสาว ดูสิครับว่า ชีวิตครอบครัวนี้จะเป็นไงต่อไป